ครับสวัสดียามเย็นครับ วันนี้มาดักกุ้งนะครับ มากับน้องครับนี่ครับน้องครับ มาดักกุ้งนะครับ นี่ครับ ดักเสร็จแล้วนะครับ ไม่ถ่ายไม่ได้ถ่ายถ่ายให้ดูครับ เออเอยหัวอาหารใส่นะครับ นี่ครับหัวอาหารครับปล่อยแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่าครับ นี่ครับเป็นคลองนะครับ คลองธรรมชาตินะครับ ฝักบัวก็มีครับสายบัวครับไปแกงได้นะครับ ครับ เดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูกันครับ ครับผม เรามาดูครับ ตอนเช้านะครับ เรามากู้ครับกู้กลับบ้านครับ ว่าจะได้หรือเปล่าครับ หลังแรกครับ
คุยมึงสักโตไอ้เหี้ย
บิสโด
เออ เราจะถ่าย ไม่กุ้งมึงกูว่ะดิ
ฝั่งนี้นะครับ
ร้านนี้เหี้ยไม่กุ้งสักโต
ไว้นี่ก่อนครับ
เราดักน้ำไหลบ้างกูว่ะ
ฝั่งนี้ไม่ได้เลยนะครับ หลังแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับ ว่าจะได้หรือเปล่าครับ
กูว่าวิ่งแบบ
ครับผมดักไว้ครับ ไว้ครับ เหยื่อนะมีอยู่นะครับ ไม่มีเลยครับ ไม่มีสักตัวเลยครับกุ้ง กุ้งมือได้เลยครับเดี๋ยว มาดูฝั่งนี้ครับ มีหรือเปล่า ครับเหยื่อยังมีอยู่เลยครับ อืมได้อยู่ครับ มีแต่หัวอาหาร กุ้งไม่ได้เลยครับ ได้แต่ปลาเล็ก ดูหลังต่อไปครับ ได้หรือเปล่า หลังนี้ครับได้ครับ เข้าอยู่นะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ แต่เข้าไม่เยอะนะครับ หลังนี้จะได้หรือเปล่า พอได้อยู่ครับหลังนี้ครับ แต่ไม่เยอะนะครับ จะจะพอได้ประมาณถ้วยหนึ่งนะครับ ได้พอ ค่ากับข้าวครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเทดูนะครับ ว่าจะได้ พอกินหรือเปล่าครับ ครับ นี่ครับ เอาออกมาแล้วนะครับ ได้แค่นี้ครับ แต่กุ้งตัวใหญ่มากครับ นี่ครับ ไข่นะครับมีตัวไข่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเอาขังไว้ก่อนนะครับ เอาเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราตอนเย็นนะครับเราจะไปดักอีกนะครับ ครับ สวัสดีครับ